ฮัลโหลวีจิครับ วีจิอยู่ไหมครับ ขอสายวีจิครับ ฮัลโหล วีจิได้ยินไหมลูก อ้าวเสียงอะไรอะคะ ฮัลโหลวีจิ วีจิได้ยินปาไหมครับ ฮัลโหล ฮัลโหลจ้า อ๋อตื่นแล้ววีจิตื่นแล้วนะคะ หืม กินข้าวยังลูก กินข้าวยัง ฮัลโหล วีจิทานข้าวยังครับ ยังเหรอคะ อ๋อ แล้ววีจิอยากกินอะไรตอนเช้าคะ ทานอะไรลูกวีจิจะทานอะไรคะ วีจิจะทานอะไรฮะ วีจิทานข้าวกับปลา อ่าทานกับปลาโอเคดีดี ทานกับปลา ค่ะ ค่ะ อืมแล้วคุณย่าตื่นหรือยัง คุณย่าตื่นหรือยังคะ ฮัลโหลวีจิอยู่ไหนฮะฮัลโหลเสียงขาดอีกแล้ววีจิ วีจิ วีจิ เออคุณย่ายังไม่ตื่นอ่า ค่ะอ๋อยังไม่ตื่นค่ะ อืมอันเดี๋ยวป๊าป๊าทำงานก่อนนะ ฮัลโหล ฮัลโหลวิจิป๊าป๊าสายขาดลูกสายขาด วิจิป๊าป๊าไปทำงานก่อนนะคะ ฮัลโหลป๊าป๊าทำงานก่อนนะคะลูก ฮัลโหลไม่ได้ยินเลยจ้ะ วิจิวิจิวิจิฮัลโหล ฮัลโหลป๊าป๊าไปทำงานก่อนนะคะ ทำงานก่อนนะคะ